สวัสดีครับช่องสุริยะซาวด์ Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมานะครับพาชมนะครับรีวิวเจ้า Power Amp นะครับขนาด หนึ่ง ยู ใหม่ล่าสุดจากค่าย AUDIO JOCKEY นะครับเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ Class D นะครับ หนึ่ง ยู นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาชมนะครับหน้าตาเบื้องต้นแล้วก็บอกสเปคนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์พิกัดสินค้าไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปนะครับเช็คสเปคเช็คราคาเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อมาใช้ได้เลยครับ ราคาเบาๆครับสำหรับเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงรากหญ้านะครับอ่ะก่อนไปรีวิวสินค้าบอกสเปคสินค้านะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับ รูปภาพสินค้าประกอบการรีวิวประกอบวิดีโอนะครับจากร้าน เอ ไอ ไพศาลนะครับด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมหน้าตาคร่าวๆนะครับ หน้าตาด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะสกรีนโลโก้นะครับ AUDIO JOCKEY นะครับ ตรงกลางก็เป็น volume นะครับ สี่ Channel แล้วก็ไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ แล้วทางด้านขวามือก็จะเป็นนะครับสวิตช์เปิดปิดนะครับสำหรับขนาดของตัวเครื่องนะครับวัดออกมาเป็นเซนติเมตรนะครับ ก็กว้างนะครับ สี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ ลึก ยี่สิบแปดจุดห้าเซนติเมตรนะครับ สูง ห้าเซนติเมตรนะครับ ก็ลองเอาไปวัดแปลงค่าเป็นนิ้วดูนะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ มาดูที่ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ไฟแสดงสถานะนะครับ ก็จะมีนะครับ volume นะครับ สี่ Channel นะครับ เป็น Channel A B C D ปุ่มเล็กๆนะครับ ไฟแสดงสถานะก็จะเป็นไฟสีเขียวบอกสถานะเป็นลบยี่สิบสี่ ดี บี ถึงบวกสาม ดี บี นะครับ แล้วก็มี Protect แล้วก็คลิปนะครับนะครับ ไฟสีเขียวสวยงามเลยครับ แสดงสถานะ สี่ Channel นะครับสำหรับด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังของตัวเครื่องนะครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับสำหรับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีนะครับปุ่ม เอ ซี Power นะครับ ไฟเข้านั่นเองครับ แล้วก็มีปุ่ม Input นะครับ สี่ Channel นะครับ A B C D นะครับ เป็นสัญญาณ Input แบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ Balance ส่วนสัญญาณ Output ไปหาลำโพงก็จะมีแค่ตัว Speakon นะครับ Channel A B C และ D นะครับ ไม่มีปุ่มดำแดงหมุนเนาะนะครับ ประมาณนี้ไม่มีพัดลมระบายอากาศมีแค่ช่องระบายอากาศนะครับ ตรงนั้นนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับช่อง Input นะครับก็จะเป็นนะครับสัญญาณ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับขาเข้าไม่มีช่อง Link Out นะครับ ก็จะเป็น Channel หนึ่ง Channel A B C D เลยนะครับ ช่อง Output ไปหาลำโพงก็มีแค่ Speakon นะครับ A B C D เหมือนกันครับ มาดูที่ปุ่มนะครับสำหรับปรับโหมดนะครับเลือกค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีตารางให้ปรับโหมดนะครับ และเลือกค่าต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ในนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ ก็อาจจะมีคู่มือนะครับ ไว้ให้อ่านนะครับสำหรับปรับโหมดค่าเลือกค่านะครับ เล่นในโหมด Bridge Parallel Stereo ต่างๆนะครับ ค่าตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมสเปคนะครับ ดูสเปคคร่าวๆนะครับ กันเลยครับ นี่ครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับ Power Amp Audio Jockey นะครับ AJD สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ Power Amp หนึ่ง ยู สี่ Channel นะครับ ไปดูที่กำลังวัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับคูณสี่นะครับ หนึ่ง ดอกต่อ Channel นะครับ อยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ มาดูที่กำลังวัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับคูณสี่นะครับ สอง ดอกต่อ Channel นะครับ อยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็กำลังขับนะครับโหมด bridge นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ ก็สเปคคร่าวๆประมาณนี้ class D นะครับ Supply Power เป็น Switching นะครับ โอเคครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ของเจ้านะครับ Audio Jockey AJD สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาแค่รีวิวนะครับพาชมหน้าตาเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณภาพสินค้าประกอบวิดีโอนะครับ จากร้าน เอ ไอ ไพศาลนะครับ ด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ Power Amp นะครับ Audio Jockey AJD สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดสินค้าไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กดเข้าไปเช็คราคาสินค้านะครับ ซื้อมาทดลองใช้ได้เลยครับ ราคาก็อยู่ที่นะครับ เก้าพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็อยู่ที่ราคาหน้าร้านค้าด้วยนะครับ ก็เอามาขับนะครับ เสียงแหลมนะครับ ข้างละ Channel ละสอง หรือมอนิเตอร์ได้นะครับ เสียงกลางก็ สิบถึงสิบสอง นิ้วได้อยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ถ้าถูกใจพี่น้องชาวเครื่องเสียงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมีสินค้าอะไรมาแนะนำนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอลาไปก่อนแค่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ